สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย เป็นการท่องโคลงสี่สุภาพ เรื่องลิลิตพระลอ ซึ่งเป็นโคลงแม่บทที่นักเรียนสามารถจดจำเพื่อไปแต่งโคลงสี่สุภาพในเนื้อหาต่อไปได้ เป็นการท่องโคลงสี่สุภาพของนักเรียนโรงเรียนประสาทวิทย์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาปีเขียวมณีอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่สี่ทับสองเลขที่สิบเอ็ดค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยานลิลิพะลอค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ่า อย่าได้ถามเพื่อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปารมี สอนศิลป์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เลขที่ยี่สิบห้า เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเครือพี่หลับใหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเผื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยาศรีมาลี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเลขที่สิบแปด วันนี้จะมาท่องโคลงสี่สุภาพลิลิตพระลอค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วลาด สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเหือง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัดดาชมทรัพย์ อยู่ชั้นป สี่ทับสอง เลขที่สิบสอง เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเผื่อ
ยงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเครือพี่หลับใหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้า อย่าได้ถามเผื่อ
เสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเผื่อ
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเครือพี่หลับใหล ลืมตื่นรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเผื่อ
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามถามเพื่อ
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอาหา อย่าได้ถามเผื่อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิทธิกร แสงดารา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสาม เลขที่สอง วันนี้ผมจะมาท่อง ทำนองเสนาะเรื่องลิลิตพระลอครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อนขอบคุณครับ